คลองสี่วาพาสวัสดิ์ถูกเลือกให้เป็นคลองในการขับเคลื่อนและฟื้นฟู ภายใต้แนวคิด รักร้อยรวมใจ คืนน้ำใสให้คลองสี่วาพาสวัสดิ์ คลองสี่วาพาสวัสดิ์ไหลพาดผ่านพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร ในหลายตำบลได้แก่ ตำบลบ้านเกาะหมู่หนึ่งและหมู่สี่ ตำบลนาดีหมู่หนึ่งถึงหมู่สาม หมู่หก หมู่เก้า และตำบลคอกกระบือ หมู่หนึ่งถึงสาม และหมู่ห้า หมู่หก มีความยาวประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร อีกทั้งยังมีคลองสาขาอยู่เป็นจำนวนมาก ที่ไหลเวียนเกี่ยวพันกับคลองสี่วาพาสวัสดิ์ ซึ่งบริบทของพื้นที่เป็นชุมชนเมือง มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น มีสถานประกอบการตั้งอยู่บริเวณสองฝากฝั่งคลองกว่า เจ็ดสิบ แห่ง มีการทำการเกษตรได้แก่ การปลูกข้าว มะพร้าวน้ำหอม ฝรั่ง ปลูกมะม่วง และทำประมงน้ำจืด มีถนนตัดผ่านหลายสาย การเดินทางจึงสะดวกสบาย ส่งผลให้ไม่มีการสัญจรทางเรือ คลองสี่วาพาสวัสดิ์จึงประสบปัญหาน้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น และคุณภาพน้ำที่อยู่ในเกณฑ์ต่ำเสื่อมโทรม จังหวัดสมุทรสาครจึงได้มีการบูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จับมือสถานประกอบการ สามสิบ แห่ง ที่ตั้งอยู่บริเวณแนวคลองสี่วาพาสวัสดิ์ ที่จะมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย สถานประกอบการบำบัดน้ำเน่าเสียก่อนปล่อยลงสู่คลองสี่วาพาสวัสดิ์ โรงงานหันมาทำ ซี เอส อาร์ ร้านค้าบ้านเรือนติดตั้งถังดักไขมัน ทุกภาคส่วนร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด จัดเก็บผักตบชวา สิ่งกีดขวางทางน้ำ นอกจากนี้อำเภอเมืองสมุทรสาครยังได้จัดให้มีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ด้วยการปลูกต้นไม้ เทจุลินทรีย์ อี เอ็ม ลงในคลองสี่วาพาสวัสดิ์ เพื่อช่วยย่อยสลายของเสียและสิ่งปฏิกูล เพื่อน้ำเสียจะกลายเป็นน้ำดีหรือเสียน้อยลง กลิ่นเหม็นลดลง โดยมีประชาชนจิตอาสาพระราชทาน ส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหาร ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน พนักงานสถานประกอบการ เข้าร่วมทำกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการกระตุ้นการอนุรักษ์ หันมาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ให้อยู่คู่กับสมุทรสาครอย่างยั่งยืนอีกด้วย ถึงแม้ปัจจุบันคลองสี่วาพาสวัสดิ์อาจจะยังไม่กลับมาใสสะอาด แต่ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ สถานประกอบการและประชาชน ที่หันมาดูแลรักษา และกลับมารักคลองสี่วาพาสวัสดิ์ เชื่อว่าคลองแห่งนี้จะกลับมามีชีวิต อยู่คู่กับจังหวัดสมุทรสาครอย่างยั่งยืนและตลอดไป